ทุกคนเดี๋ยวเราก็จะมากินไอติมเรนโบว์นะคะ
<laughs> ไอติมยูนิคอร์นมินิ rainbow เอ้ยใช่เหรอไหน
เฮ้ย มันมีคนละสีอ่ะ
เฮ้ยมันมีหลายรส มันเป็นรส unicorn candy ขอดูกล่องก่อน โอ้โห มีทั้งหมด 12 อันนะทุกคน ยูนิคอร์นมินิ marshmallow cotton candy มีหลายสีไหนเทมาดิ
ว้าย
โอ้เทใส่ตักเลย อ่ะหยิบใส่กล่องทีละอันดิ เดี๋ยวดูสีมันก่อนดีเมื่อกี้สีอะไร
ฟ้า
ฟ้าอ่ะอันต่อไป
ม่วง
ม่วง
ฟ้า
ฟ้า
ม่วง
ม่วง อ๋อมีสองสีม่วงกับฟ้า
ฟ้า
โอเค จะกินสีอะไร
ม่วง
กินสีม่วงก่อนนะคะ เย็นไหมเย็นไหมเย็นไหม ไหนแกะชิ มีทั้งหมด12อันนะ กินวันละอันนะ ห้ามกินเยอะ อุ้ย เย้ย
หมาคำเดียวหมด
น่ากินไหน แสงเข้านี่เหมือนแสงจากสวรรค์ได้ไหม <laughs> อร่อยไหมอ่ะ หวาน
อร่อยมาก
ขนาดนั้นเลยเหรอคะ รส marshmallow cotton candy เขาเขียนข้างกล่องอ่ะ ไม่ใช่รสไอ้นี่นะ หนูบอกว่ารสเลยนะ
มาเอ้ยรสยูนิคอร์น
ไม่ใช่ มันไม่มีรสยูนิคอร์นนะ รสมัชเมลโล่ สมใจอยากแล้วเนาะ โอเค